ล้างเสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ๋ากระเทียมป่าของเรา สวยไหมจ้าน่ากินไหม กินกับส้มตำอร่อยอร่อยนะคะ กระเทียมป่าเรา
แซบนัวร์ ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มสิพาพี่น้องไปเก็บกระเทียมป่าเลยจ้ากระเทียมป่ากำลังออกตุมุเตมิ ตุมุติมิคือยายติ๋มนี่แหละจ้า <laughs> ปักไปน้ำกัน
ยัง เทียมปลาน้ำกันจ้า ปลาตามมาค่ะ
ปลา ตามไปค่ะ มาจ้าพี่น้องเก็บกระเทียมน้ำยายติ๋ม กระเทียมป่าออกแล้วนะคะกอนี้สวยๆค่ะ กอนี้ จะเก็บแล้วนะคะ ค่อยๆประดิษฐ์ค่ะ งาม
กำลังงามสวยอือฮึ
กองไว้ก่อน เดี๋ยวจะส่อมเอาจ้า
ป่ะ
มันเบิดเด้อ <laughs> มื้อนี้ไข่แน่บ่หนาวปานใดพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่หนาวหนาวเย็นเย็น
นี่พี่เอาตัวนี้
ไป
อืม อืม อืมจำจำ
จักหน่อยกะได้ไปเก็บเห็ดแล้วนี่เนาะ
อือฮึ สวยเนี่ยข้างๆกันนี่
สวย เก็บแล้วก็ซ่อมตามหลังเอา
งาม
นี่ มองนี่สิพอดีเสียบเลยนี่แขกเลย
อือฮึ ใช่
กองๆเลย ซื้อหมดเลยนะมัน นี่จ้าพี่น้อง เทียมป่าเฮา
กำลังแซ่บเลยเนี่ย
แซ่บแล้วกินกระป่น
กินกับป่นตำบักหุ่งเนาะ
ตำบักหุ่ง
อืม
กินเป็นตะแซ่บคือโตแห้งคักม่วนใส่ม่วนใส่โอ้
แม่นม่วนใส่
ย
<laughs> ว้าว เนี่ยก้อนนี่ อืม อืม
สวยๆนี่พี่น้องนี่ งามงาม
ออนซอนปั๊บ
มาซ้อน
บัว เบ้ยหาขาวเปิ้นเวินคนน่ะ
อุ้ย งาม
เนี่ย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 
นี่ มันอันออกอยู่ใกล้ต้นไม้พี่น้องงาไม้มันหลาย
อืม อ้วนนะโอ้ยอ่อนซอน
กินมันเบิดเด้อเฮาบัดนี้
นี่สองก้อนนี่ น้อยๆ ทำไหน
เมื่อวานนี้ลืมฝนมีดบ่เข้ามือตุลุยตุลุยอยู่
<laughs>
มาผู้เดียวมันหลุดอันนั้นนะ คักคักคักพอดีกินซ้ำนี่
เลิศเลิศ
เฮ็ดสมนี่ก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเลยนี่อ่อนๆซ้ำนี่
ขั้นสม
แต่ถ้ามันยาวกว่านี้มันก็สิ มันก็สิเหนียวหั่นนะยาวกว่านี้
เอ้ยขาวจูนพูน
เสียดาย
คุณจ้ะ แมนเมิดผุนข้างหลังย่างไปพี่ติ้มผุน
ก็อยากเหยียบมันทางหลายอย่างไปเหยียบอันนี้มันไหม
อย่าเหยียบให้มันใหญ่
ปล่อยให้มันไง
อืม อืม โอ้ยทางตา ไม่สิทางตากันพี่น้อง <laughs> อ่า
อย่าแกล้งกันนะอย่าแกล้งกันนะ
อย่า <laughs> งาม อ่อนซอนค่ะ
ซ้อนไหมคะ
สวยอือฮึ นู่น
เดี๋ยวเอาอีกสักก่อน ขอนี่
กำลังหน่อยๆงามๆอือฮึ
สวย พอดีกินได้ซ้ำนี่ กองไว้ กองไปกองมาแล้วก็ลืม <laughs> กำลังเริ่มออก
แม่นหมดเด้อจ้ะ
เกิดอยู่ใต้ต้นไม้มันก็เลยเอายากน้อยหนึ่งพี่น้องเอ๋ย
สวยงามจ้ะ
เก็บแล้วแล้วเขาก็มากินข้าวตัวแบบนี้ กินข้าวกระปน
<laughs> เอาไปล้างกินกับป่นเลย อ่อนๆแซ่บ
เอาไปกินกระปนมีปลาอยู่2 แพ็คอยู่
ๆอืม
อร่อยนัว เดี๋ยวครัวยายติ๋มจะจัดให้ลูกสาวล่ากิน
นั่น อือฮึถอยหลังไปนั่น เนี่ยตัวนี้ก็งามพี่นี่
นี่บอก
เนี่ยแล้วนี่ นี่ อือฮึ
เมื่อวานนี่ว่าสินอนเก็บแล้ววะ
<laughs> งาม
ใบนี้ก็โอเคอยู่
ได้นั่นละ กำลังสวยเนาะพี่เนาะ
ซ้ำนี้ก็ได้แสบ
อือฮึ
โอ้เดี๋ยวไปละกาดสัก
กากซากอยู่พุ่นย่างไปพุ่นน่ะมองงาม
เดี๋ยวเอาไปเก็บไปกองกันก่อน เดี๋ยวเด้อ
ๆโอ้ย
สักก่อนเป็นหยัง
เหยียบเสียดาย สองกอนี่ก็โอ้ยอิ่มตัวนี่
กิน
ป๊าด
กินหลายๆปากที่โค้ง
ใช่กินไหลปากพง
กำลังขึ้นเนาะ กำลังขึ้นกำลังงามอันนี้ก็พอดีกิน
อืม
อันใหญ่หลายมันก็สิเหนียว เห็นบ่แต่เก่าหมู่เฮาพากันเอาอันใหญ่ๆนะ
อือฮึ
ไปคั่นมันเลยเหนียว
เหนียว <laughs> เหนียวหยาบ
เสียงรถไฟเด้อพี่น้องเอ้ย สิหนวกหูแหน่จักหน่อยจ้าขอโทษขออภัยจ้า
งามค่ะ ปั่นโดดเอาในงามไม่งานไหล <laughs>
เขา
อืม
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> เลิศ
สวัสดีปลากระเทียม
สวัสดีปลากระเทียมพี่น้อง
เบิ่งแน่นี่ขาวจั๊วะ
งาม
ค่อยๆเก็บใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องใจร้อน ใครในมือนี้บ่หนาวปานใด
อากาศเริ่มเศร้าหนาวแล้ว
ว่านี่เย็นเย็น นั่งอยู่10 กว่านาที โอ้ยข้างกระต่ายสั่น มาเบิ่งซื้อๆเมื่อวานนี่ มันมีบังเอิญมันมีมันก็เลยเก็บ
คืบหนึ่งกำลังสวยกำลังงาม
เบิ่งนี่มันสิออกดอก อันมองคางริมคลองนะ
ว้าว
คางริมคลองมองเข้าไปเอาแต่เก่านะมัน
อือฮึ
อันขี้ตม
อือฮึ
น้ำท่วมน้ำเซาะ
วันน่ะ วันน่ะวันน่ะโอ้ย งามเนาะ
สวย
แจ๋วมาก
<laughs>
แจ๋วต้นสวยๆงามๆ
พอดีกินเลยเอ้ย
อืม
เคลียร์ปัญหาเคลียร์เฮ็ดเนาะ จับมันแล้วก็ต้องเอามันนะ ไม่เอาไม่ได้ จะได้ แต่ว่ายามมันออกมันจะงามงามดีนี่
เลิศ
สวยเนาะ
พี่ลุงได้มีมีดมาบ่นี่
จังหวะ
มี จับลาบ
สลับ
งาม
ตำตำตำ
ตำตำลูกอือฮึ
ดาวดาวดาวจุดดาว
เพื่อน ฝรั่งน้อยอยากตัดกระเทียมป่าด้วยครับเบิ่งเฮ้ยระวังเด้อมีดนั่น
ดาว แย่
จำจำ
แย่
เย้ น่ารักค่ะฝรั่งตัดกระเทียมป่า ข้างหลังข้างหลังแมทธิว กอใหญ่ๆหนุนพี่ไฮอยู่
เหยียบหมดเลย
เอาโลดเอาโลดนั่นละ
Yeah.
คืออีหลีว่าฝรั่งตัดกระเทียมป่า
ได้อยู่
หล่อมากลูกอือฮึ จับมีดดีๆ ว้าว
เดี๋ยวโรงเรียนเปิดเขียนหนังสือไม่ได้พ่อด่า
ว้าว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  That's one Matthew big one ปุ่น
นี่ไงนี่ไง
เนาะตรงนี้นี่
นั่นละกอใหญ่ๆเร็วๆ
โอ้ย
นั่นละป้าติ๋มตัด
เฮ้ย
อยู่เอาตรงนี้นี่
นี่ป้าตรงนี้
เดี๋ยวป้าติ๋มจะตัดตรงนี้เออตาย
<laughs> ตายน้ำต้นกระเทียมป่าด้วย เอ๊ะคนรอ
เอาแล้วนะ
นี่อันนี้อ่ะ มันเดี๋ยวเลย เนี่ย
ลูก beautiful see
สวย เบิ่งเพิ่นงัดเอาอยู่ไตอัน
โอ้ย
be careful
โอ้ยแมทธิว careful เออ
ระวังมือป้าติ๋มนั่นนะ
เออ
นั่นละ
โอ้โหตัดเต็มเลยเห็นไหม
ว้าวสวยงาม
ไม่ได้กลับมาตัดกระเทียมนะเดี๋ยวรออีกสักพักมาตัด daffodil
Daffodil ใช่ก็จะเหลืองเต็มไปหมด
อีกสักหน่อย daffodil มันก็จะบาน
เนี่ยกำลังเป็นตุ่มๆเลย
อือฮึ เนี่ยพี่ติ๋มก่อข้างหน้าดุดเข้าไปนั่นน่ะ
นี่บอก
สวย
ใช่ งามก่อน
อ๋อนี่บอก
<laughs> นั่น daffodil
ไปกินด้วยใช่ไหมก่อนนั้น เนี่ยไม่ขาดนะเบลอเลย
งามเนาะของพี่ลุงเนี่ยงาม
ยาวเลย
ดึงเอามันได้ยาวเลยคุณ
ใช่ ปวดขา
ผู้ใดเอาอย่างมากินมันคือหอม
ฮะ
ได้กินหอมคือกับเขาผู้ใดเฮ็ดกับเขาอยู่แถวนี้
แม่นบ้านนี่บ่เฮ็ด
ไม่ใช่บ้านใช่ไหม แม่นบ่เพราะว่าคือสีหอมหอม
แสดงว่าหิวข้าวเด้อเนาะ
ก็กินมาจนคุ้งคอก็ยังหิวอยู่
ยิ้ม <laughs> พี่น้องเดี๋ยวยายติ๋มกับสิขอจบคลิปก่อนด้วยจ้า ถ้าชอบคลิปกระเทียมป่า ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> กระเทียมป่าของมื้อนี้ล้างเสร็จแล้วจ้า ผัดยอดกระเทียมค่ะ กระเทียมป่าผัดน้ำมันหอยนะคะ ยอดกระเทียมป่าผัดน้ำมันหอย